สวัสดีครับ พี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลองหมอลำสุขุสุคนพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ และตอนนี้เฮากะอยู่ที่ บ้านหนองยาป่องครับ บ้าน <laughs> ฮอดดีครับมันมาฮอด้
โอ คนฟ้องครับผม
ขนของมาแต่แล้วอาบน้าอาบทาเตรียมพร้อมครับ
ผมเทียบอีหลี
เป้าหมายของเราก็คือปลายทางอำเภอ อุทุมพรพิสัยครับตำบลทุ่งชัยครับ จังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้เราเดินทางสี่จังหวัดครับพี่น้องตั้งแต่เช้าแล้วยโสยโสมากาฬสินธุ์
สวัสดีครับพี่น้องครับ
กาฬสินธุ์ไปหนองบัวลำภูหนองบัวลำภูกลับมากาฬสินธุ์
สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผม
<laughs>
ไปที่กันแล้ววะ
มื้อเช้ามื้อเช้ามื้อเช้าพ้อกันอยู่อยู่หนองบัวลำภู
ถึงมาหอดแล้วก็อาบน้ำจัดของขึ้นรถคันนี้ครับเนี่ยไปยังคือจัดขึ้นคันนี้พระบา
แม่น นี่ เพราะว่าคันนี้
เบิ่งที่ละคัน
ถอดเรียบร้อยเอ้า
เอ้า บ้านข่อยเสียไปสาย
<laughs>
โอ้ยถอดไปหนองบัวลำพูครับเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เซอร์วิสครับพี่น้องโอ้ย
เรียบร้อย แล้วนี่เป็นกระบะ
อยากเอาคักเลย
กลับมาเป็นกระบะ
เนี่ยครับว่าเป็นเจ้าสิงลุยที่เราแล้วครับเนี่ยเพราะว่า
<laughs> ไว้ค้นเข่า
ยกสูงยกสูงไปคนเขาจะข้าวครับพี่น้องครับเนี่ย
สูงแฮงแต่แต่เอาเอาเอาเดี๋ยวสูงแฮงเนาะ
ยกสูงยกสูง นี่ครับ
มันดีดขึ้นเนาะมันดีดขึ้น
โอ้ยมึงเนี่ย ฟ้าถ่ายบ่ได้ใส่จักเทื่อเนี่ยครับเป็นเฟซแต่ถ่ายบ่ได้ใส่จักเทื่อเพราะว่าเขาเปิดออกมาใส่นี่นะครับเนาะเห็นบ่ครับผู้ใดสงสัยว่าเออเอาขึ้นเอาลงได้บ่เนี่ยครับนี่เบิ่งเอารถครับนี่ยังไงเอาขึ้นเอาลงปกติครับเนี่ยแก้เขาแก้น้ำได้ที่เขาแล้วห้องสิไปอยู่จังไดนี่เลยครับขั้นดำๆเนี่ยนี่นี่เปิด
ปกติครับ แม่นครับ <laughs> โอ้
อันละ
จ๋า
เปิดผ้าบ้านกั้งกันนะเฮา
เปิดผ้าม่านกั้ง
พูดพูดไปทักคุณเออน่าเนี่ย <laughs> อยู่จังไดเนาะบาดนี้นอนจังไดอยู่จังไดเนาะบาดนี้เขาสร้างมาเป็นเอาถือกล่องแผ่นด้วยสักบาทเนี่ยไอเอาของไปไว้ตรงนั้น
โตโยต้าอัลพาร์ด
ครับผม
คันนี้ครับพี่น้อง เดินทาง
ผู้เฒ่ารถผู้เฒ่าดอกพี่น้องครับ
เรา
รถผู้เฒ่ารถผู้เฒ่า
นี่
มันจำเป็นไหม
แม่น
ตะกี้กับขี่ขั้นนี้แหละครับไปแต่ว่าท่านมีตู่นอนขี่ไปแม่สลับกันกับขั้นนี่แหละกับขั้นนี้
เดี๋ยวนี้จอดหลายแล้วอิหยังเกาะแมงมุม
จอดจนว่ามันงุ่มขึ้นเร็วมันธรรมดาเด้มันเคยได้ขี่
<laughs> จอดจนว่า แมงมุมขึ้นครับพี่น้อง
แล้วผมก็เอาไปเฮ็ดตกหลุมยุงเทียบจนว่าบางคน
มองหันไม่รอดนั่นที่น้องเห็นน่ะ
เนี่ยงากเลยนี่เห็นมันงาก
<laughs>
เนี่ยที่ได้ไปเปลี่ยนใหม่ทั้งเบิดเลยนี่บางคนเขาไปตกเนี่ย
ครับ
ครับเนี่ยบางคนกินบางคนเข้าไปเลยพุ่นนะล่อกินบางคนเข้าไปเลยขาดแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนซุ่มล่อตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวจะไปจัดการอยู่กรุงเทพไปแล้วกันนะครับเนี่ย
ของเฮาก็
เขาก็สินอนอยู่สินี่ครับเนี่ย
คนละคนละเบาะ
นอนอยู่ในนี่ละ แล้วก็เขาเตรียมศาสตร์ไปนะมันบ่น้องเอาไว้ใส่ศาสตร์
แม่นครับอยู่ข้างหลัง
พออยู่ข้างหลังครับ
แต่อยู่ข้างหลัง
เนี่ยคักบ่บ่เจ้าว่าไป
ยังบ่ได้นอนเลยครับพี่น้องพี่น้องเชื่อป่ะเขายังบ่ได้นอน
เขาเงียบเขาเงียบ
ฮะอาศัยงีบเอา
เขาใช้คำว่าเงียบเอา มือนี่มันบ่ได้เมื่อยซุมือดอก
ผม ผมมียังชิวสุบัง
เป็นไง
มึงไปงีบ
ขายขายหัวเราะสิ
ไปงีบก็คือเข้าไปในอเมซอนแม่นบ่เออเข้าไปในอเมซอน
โอ้ ครับ
ก็นั่งถ่า
ผมก็นั่งหาอยู่ในรถครับ
ประมาณประมาณสองคิวนี่แหละ
ครับ
ประมาณสองคิวก็นั่งไปนั่งไปเลยหูโตอีกทีนึง
แต่ว่าอเมซอนจนว่าน้ำแข็งสิละลายเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่นตื่นขึ้นมาเอ้า
ไปรับจังได๋ไปรับอยู่ในอเมซอนอากาศเย็นเนาะมันแอร์เย็นเนาะ
แล้วคนไม่ได้นอนแล้วประเด็นอะ
คนบ่ได้นอนบัดนี้ไปสั่งกาแฟนั่งถ่าก็สิรับแต่ตัวผมก็ว่าอยู่คือโดนแท้
โดนเนี่ย โดนบ่
โดนแล้วเนาะ โดนจนสิไปเอิ้นเอาพุ่นแล้วมันเป็นจังได๋คือโดนคักแท้
ไปไปเอาของอยู่เคาน์เตอร์ จนน้ำแข็งเกือบในแก้วเกือบละลายวันนี้พี่น้อง
แล้ว ก็เลย ห่วย สักพักหนึงเห็นตามาถือแก้วสองแก้วมามาเปิดเอาเป็นคือน้ำแข็งทรงละลายเบิด บัดนี้แท้ยังเพิ่นไปลอยนอนหลับอยู่ในอเมซอนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ลอยนะมันหลับได้ยามใดก็บ่ฮู้เนาะ
เงือดไหล จังได๋จังเป็นจังซั่น
ขายขำครับพี่น้อง
ครับก็ถือว่าเป็นพักน้องไปนำไปในตัว
ครับ แม่นลุย
หลังจากที่ทำงานน้องมาหนักบักคักเลยหนักตั้งแต่ตั้งแต่ใส่ตู้
ครับ ใส่ตู้นอนมานี่ก็ลุย
นอนมายังบ่เคยพักจักเทื่อเลย
ตั้งแต่งานมินิเนาะแม่นบ่
ปกติผมสิใส่รถสองคันสลับกันครับ
ครับแต่นี่
แล้วแม่นครับระหว่างรถตู้กับกับรถกระบะสลับกัน ของทุกๆปีอยู่แล้ว
ครับ
สลับกันทุกๆประมาณจักยี่สิบงานจังซี่แหม
ครับ
สิบงานยี่สิบงานก็คือเอามาเปลี่ยนสลับกันใส่
แต่ว่า
บัดทีนี้ตั้งแต่ใส่ตู้นอนแล้วก็บ่เคยสลับน้องจักเทื่อเลยรถรถคันนี้ก็จอดแบบว่าจอดจน
ครับ บ่ได้ไปไสเลยเนาะมามาแต่ใดก็บ่ได้
นี่มันขึ้น จักว่าหนูสิเข้าไปอยู่กัดสายไฟก็บ่จัก เนาะส่วนรถคันขาวเอาไปส่งบักหลาไปโรงเรียนแม่เพิ่นเอาไปส่งบักหลาไปโรงเรียนครับ
ครับ ครับ
บัดนี้ก็เนี่ย บัดนี้ก็สิได้เอาไปแก้เขาอยู่หน้าเพราะว่า
ครับ ช่วงนี้
ตากไปอยู่หน้าแล้วเขาเนี่ย
แม่นบ่เกี่ยวเกี่ยวแล้วเนาะ
แม่น ปกตินี่ตากเดินนี่เด้นี่เอาเข้ามานี่
นี่
แล้วมาตากอยู่นี้ปกติเนี่ยครับเนี่ยร้านตากเขาฮอดดีที่สั่งครับ ยาวเลยครับนี่ยาวไปมานี่เลย
นี่
ตากได้เรียบร้อย ปกติตากอยู่นี้
ครับ
บัดที่นี่พ่อกับแม่ไปเฮ็ดเถียงอยู่หน้าแล้วแหละอยากอยู่หน้าพุ่นไป
แม่นเราสิตากอยู่พุ่นบ่
เราเลยตากอยู่พุ่นนอนเฝ้าอยู่พุ่นทั้งง่วนนํครับบัดที่นี่ก็เลยเป็น
แม่นบ่
เพิ่นก็เลยไปเอาอยู่พุ่นมันแล้วอยู่พุ่นแหงอยู่พุ่นแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็จังเอาเขามาเล่าเทื่อเดียว
ครับ ครับ
เอาเขามาบั่นเทื่อเดียวก็ถือว่าเออมันสะดวกสบายไปอีกอย่างหนึงเพิ่นก็บ่ได้มาเฝ้าอยู่ในบ้าน
อุ้ย
ถือว่าโอเคอยู่ เนี่ยของเฮาก็เคลียร์ออกซุมใดเฮาบ่ได้ใช้บ่ได้จำเป็นเนี่ยจังกระทะ
ครับ เอาออกกระทะแต่แต่เราเรารอบที่แล้วเรา
หม้อไฟฟ้าหม้อสุกี้เฮานี่
เราได้ใส่อยู่เนาะรอบที่แล้ว
เออตาอีกรอบที่แล้วได้ใส่อยู่เด้
แม่น
อาจารย์ยังก็อาจารย์ยัง
พี่ตะนะครับ
ตามิสเตอร์แคน
อ่า คน
ซื้อเนื้อมาฝากสองรอบก็ได้
สองรอบ
ลวกกินสองรอบ
ได้ลวกกินสองรอบด้วย
นะได้ใส่อยู่ได้ใส่อยู่ เนี่ย
แต่ว่ารอบนี้เราเข้ากรุงเทพเนาะ
เครื่องดูดฝุ่นรถบ้านตู้นอนก็บ่ได้เอาไปเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ตู้นอนจนกว่าตู้นอนสิกลับขึ้นมาครับเฮาค่อยสิได้ขนใส่กระบะไปนำ
ก็ประมาณเดือนหน้าพุ่นละเนาะ
แม่น
ธันวา
ครับประมาณเดือนหน้า
จั่งสิได้ไปรับเอา
ช่วงที่เฮาสิลงไปเล่นแถวๆเมืองเลยเฮาก็สิได้แวะไปเอาครับ
เลย ครับ
เพราะว่าบริษัทอยู่ทางไปเมืองเลยพอดีเฮาก็สิแวะได้แวะไปเอาช่วงนั้น แล้วก็ของใดที่มันบ่ได้จำเป็น
มื้อนี้
เขาก็เอาลงไว้อันนี้เป็นเบิดแล้วนี่เบิดแล้ว
ครับ
ที่เวโปรตีน
มื้อนี้วาบของแท้แล้วมนุษย์มนุษย์วาบ
พี่สาวซื้อ ครับ เนี่ยว่าอีหลีมึงว่าอีหลี
<laughs> เด้อ
อันนั้นก็เวโปรตีนผมเอาไปแล้วกล่องนึงกินเบิดกล่องนั้นแล้วค่อยสิมาเอากล่องนี้
นี่ครับ
ครับ อันนี้ก็ บริเวณบ้านพอดีพี่ศักดิ์นะครับผมโอ้ยลืมถุงเขาจัง
แม่น แม่นพี่อยู่เอาไปให้แล้วบ่
นี่นี่นี่
อ๋อถุงเท้าสั้น
ถุงเท้าสัตว์
ถุงเท้าสั้น <laughs> อ๋อถ้ายังดีถุงเท้าสั้นมัน
เจ้าชูสับ หอบหนึ่ง พอดีเลย เนี่ยครับ
น้ำไหมนี่ครับไปซื้อน้ำนี่แหละ
เอาน้ำไป
<laughs> เอาไปจิ้มมัน
กะ เอาไปเฉพาะ อันไหนที่มันสำคัญสำคัญครับ
อันนี้มันจำเป็นนะ ครับ
แล้วก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ขายขำ แล้วสิได้เดินทางแล้วครับพี่น้องครับ อย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำกันละกันครับคืนนี้เจอกันครับที่อบตทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มื้ออื่นก็สิอยู่พุ่นละอยู่ทางอำเภอจักราชครับ นครราชสีมาแล้วเราก็จะลงกรุงเทพนะครับลุยทั่วกทม นะครับต่อไป ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันน้ำกันละกันเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้สักก่อนโอ้แดดแดด
เอารถคันนี้ไปใส่น้ำให้มันมันบ่เกิดการสึกหรอพี่น้องครับ
มันแดด จอดโดนไล่ก็บดีครับ
โอ้ เดี๋ยวเราบอก
ยานพาหนะ กำลังสีลง
สิลงคลิปหรือบ่
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีคร
เดินัทางก่อนครับ
บ เอาลงคลิปแล้ว ไปอันลง